ท่าที่10เป็นท่ากายบริหารที่ประยุกต์มาจากท่าฤาษีดัดตน บริหารเอว อก ขา ไหล่ แก้ไหล่ ขา และแก้เข่า ขา เป็นการบริหารแบบเกลียวบิด ท่าเตรียม ยืนก้าวขาข้างซ้าย เฉียงออกไปทางซ้าย มือข้างเดียวกัน วางแนบหน้าขา มือขวาเท้าอยู่บนสะโพกในลักษณะคว่ำมือ ส้นมือดันสะโพก ปลายมือเฉียงไปทางด้านหลัง ท่าบริหาร สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด พร้อมกับค่อยๆย่อตัว ทิ้งน้ำหนักลงไปบนขาข้างซ้ายที่ก้าวออกไป ขณะย่อตัวค่อยๆบิดตัวให้หันหน้าไปทางด้านขวาช้าๆ โดยขาซ้ายจะย่อ ขาขวาจะตึง กลั้นลมหายใจไว้สักครู่ พร้อมกับกดเน้นส้นมือที่เท้าอยู่บนสะโพก ผ่อนลมหายใจออก พร้อมกับค่อยๆเปลี่ยนกลับมาอยู่ในท่าเตรียม ทำซ้ำเช่นเดิม แต่เปลี่ยนเป็นก้าวขาข้างขวา ทำสลับกันซ้ายขวานับเป็น1ครั้ง ทำซ้ำ 5-10 ครั้ง